สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการสาระดีๆนะคะ ที่จะทำให้คุณรักสุขภาพ รักการออกกำลังกายกันนะคะ นั่นก็คือรายการกรุงเทพมหานครเมืองแห่งกีฬา Bangkok Sports City ค่ะ วันนี้นะคะนุ่นพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรตินะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กีฬาที่มีขนาดใหญ่อย่างมาก และที่สำคัญค่ะ ยังเป็นศูนย์กีฬาที่มีการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาแห่งที่สองขึ้นอยู่ภายในอีกด้วยนะคะ ข้างในเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจ เราตามไปดูกันเลยค่ะ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา แขวงบางมด เขตทุ่งครุค่ะสำหรับการเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆนะคะ หากใช้บริการด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ก็สามารถเดินทางมาด้วยรถเมล์สาย เจ็ดห้า และ แปดแปด ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากใครขับรถส่วนตัวมาเองก็เพียงแค่เข้าไปในแอปพลิเคชัน Google Maps แล้วค้นหาคำว่าศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ ก็สามารถเดินทางมาได้ง่ายเช่นกันค่ะ ซึ่งศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรตินะคะ ปกติก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายของประชาชนในย่านนี้อยู่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องของการออกกำลังกายนะคะ นอกจากเราจะได้สุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยนะคะ เรายังได้พบปะเพื่อนฝูงได้มิตรภาพใหม่ๆมาอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะนี่วันนี้บอกเลยว่านุ่นนัดเพื่อนไว้คนหนึ่งเขารออยู่ที่ข้างในห้องฟิตเนสแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปเล่นกีฬาด้วยกัน ตามไปดูเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มานานหรือยังคะ
มานานแล้วนุ่นล่ะ
เนี่ยเพิ่งมาถึงเลยโอ้กำลังเล่นอะไรอยู่เดี๋ยวก่อน
ว่าไง
อันอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เล่นเครื่องเล่นแขน
เน้นแขน นี่แหละ เดี๋ยววันนี้จะเน้นทั้งตัวนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นคุยกับพลอยก่อนดีกว่า ไหนๆนัดมาแล้วทั้งทีเนี่ยอยากรู้มากปกติแล้วมาที่นี่บ่อยไหม
ก็บ่อยนะเพราะว่าใกล้บ้านสะดวกแล้วก็เพื่อนเล่นครบดี
อืม แล้วรู้สึกยังไงที่แบบว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีสถานที่ดีๆแบบนี้ให้บริการ
รู้สึกดีเพราะว่าประชาชนก็ทุกคนก็ได้เล่นแล้วก็ใกล้บ้านเครื่องครบแล้วก็ราคาถูกเพราะว่าสมัครเป็นปีแล้วก็ใช้เล่นได้ตลอดเลยค่ะ
อืม อืม ชวนมาเล่นด้วยกันดีกว่า แต่ว่าพลอยต้องสอนนุ่นนะ
ได้ค่ะ
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีอุปกรณ์การออกกำลังกายเทรนด์ใหม่นะคะ ซึ่งผสมผสานความแข็งแรงกับความอ่อนตัวของร่างกายเข้าด้วยกัน โดยมีอุปกรณ์เป็นลูกบอลหลากหลายสีที่เรียกกันว่าฟิตบอลค่ะ แรกเริ่มเดิมที กิจกรรมฟิตบอลถูกออกแบบมาสำหรับผู้ป่วยกายภาพบำบัดนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ฟิตบอลมาช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และการทรงตัวของร่างกายให้ผู้ป่วย ต่อมาจึงถูกพัฒนาเพื่อนำมาใช้ในการบริหารร่างกายในรูปแบบต่างๆ และได้รับความนิยมแพร่หลายอย่างรวดเร็วค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าอุปกรณ์ฟิตบอลสามารถเสริมสร้างการบริหารร่างกายในรูปแบบที่เราไม่สามารถบริหารตามปกติได้ค่ะ และก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตสำหรับเหล่าสมาชิกที่มาใช้บริการที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เลยนะคะ หลังจากเล่นฟิตเนสเสร็จเรียบร้อยนะคะ นุ่นก็เดินผ่านมาเจอกับห้อง table tennis ค่ะ ซึ่งเหล่าสมาชิกกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ กีฬา table tennis เป็นกีฬาที่ใช้ทุกส่วนของร่างกายในการเล่น เนื่องจากเป็นกีฬาที่มีความรวดเร็วนั่นเอง นอกจากนี้ยังฝึกให้เรามีความเข้มแข็ง อดทน ทั้งในการฝึกซ้อมและในการแข่งขันนะคะ เพราะเป็นกีฬาประเภทบุคคลที่จะต้องพึ่งความสามารถของตนเองมากกว่าที่จะต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมค่ะ ดังเช่นกับกีฬาประเภทอื่นๆค่ะ หลังจากเดินผ่านห้อง table tennis มานะคะ นุ่นก็เจออีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เหมาะกับนุ่นมากๆเลย นั่นก็คือโยคะนั่นเองค่ะ แหมมาแล้วก็ต้องขอตัวไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะคะ การฝึกโยคะเป็นการดูแลสุขภาพอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่คนให้ความสนใจและฝึกปฏิบัติกันมาก เพราะนอกจากจะเป็นผลดีต่อร่างกายและจิตใจแล้ว ยังมีผลต่อระบบต่อมไร้ท่อ และอวัยวะต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายอีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังช่วยให้ข้อต่อต่างๆทั่วร่างกายเคลื่อนไหวได้ดี ไม่เกิดการติดขัด สามารถชะลอความเสื่อมของข้อต่อได้เป็นอย่างดีค่ะ การที่เราฝึกโยคะเป็นประจำยังส่งผลดีต่อสภาวะทางอารมณ์นะคะโดยจะช่วยให้มีความผ่อนคลายไปตามท่วงท่าต่างๆ ลดความตึงเครียด เพราะในการปฏิบัติท่าต่างๆนั้นเนี่ยจะเน้นการฝึกจิตใจให้จดจ่อกับการหายใจเข้าออก และช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้นอีกด้วยค่ะ และกีฬาสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เป็นกีฬาที่ต้องใช้ไหวพริบ แล้วก็พละกำลังมหาศาลค่ะ นั่นก็คือกีฬามวยไทยนั่นเอง ซึ่งที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะคะ เขาก็มีการเปิดสอนให้กับประชาชนที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบกีฬาประเภทนี้ด้วยค่ะ แหมไหนๆมาแล้ว วันนี้เดี๋ยวนุ่นขอลงนวมแล้วก็ฝึกซ้อมกับพี่ๆน้องๆเขาสักหน่อยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ การชกมวยนั้นทำให้เราได้ใช้สมองและร่างกายทำงานสอดประสานกันได้ดีขึ้นนะคะ กระตุ้นให้การรับรู้ทางร่างกายทำงานดีขึ้น มีความคล่องตัว เพราะต้องใช้การทำงานที่สอดประสานกันระหว่างตาและมือ ทุกครั้งที่ชกกระสอบทราย หรือชกกับเป้าล่อ ต้องใช้สมาธิในการพุ่งเป้าไปที่การเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อให้เกิดการจดจำการเคลื่อนไหว ทั้งจังหวะการขยับเท้าและการออกหมัดนะคะท้าทายการทำงานของกล้ามเนื้อและจิตใจไปพร้อมกัน ทำให้มีความคล่องแคล่วว่องไว มั่นใจ บุคลิกก็สง่างามไปโดยปริยาย นอกจากนี้ค่ะ การที่เราซ้อมมวยเป็นประจำนะคะ จะทำให้หัวใจและปอดทำงานได้ดีขึ้น ส่งผลให้ระบบการไหลเวียนโลหิตทั่วร่างกาย เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
โอ้โห ถือว่าเหนื่อยใช้ได้เลยนะคะ
เอ่อ
เป็นการออกกำลังกายที่ได้ใช้ทุกสัดส่วนของร่างกาย
ใช่ครับ หุ่นก็จะได้ firm ด้วย
ค่ะ
ออกกำลังกายด้วยมวยไทย
อื้อหือ
นอกจากจะน้ำหนักจะลดลงแล้วก็ยังมีความแข็งแกร่งไปในตัวด้วยครับ
ปกติที่นี่เนี่ยรูปแบบการฝึกสอนเกณฑ์อายุอะไรต่างๆ แบ่งยังไงคะ
หนึ่งเราจะเริ่มสตาร์ทแต่อายุตั้งแต่แปดขวบขึ้นไปนะครับ
อ่าจิ๋วๆเลยเด็กๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับแปดขวบขึ้นไปครับอ่าแล้วก็จะตอนนี้นะตอนนี้ก็คืออายุที่มากที่สุดก็คือหกสิบเอ็ดปี
แสดงว่าเล่นได้ทุกวัยเหมือนกันนะคะ
ครับ ทุกเพศทุกวัยครับผม
ครูป้อมเจอมือใหม่อย่างนุ่นนี่เยอะไหมคะ ประชาชนคนทั่วไปที่มา
เอ่อส่วนมากก็จะมานับหนึ่งจากนี่เลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
มาเริ่มจากที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับบางคนก็มาจากกิจกรรมอื่นๆพอมาเห็นมวยไทยแล้วก็ชอบมวยไทย
อ่า ค่ะ ค่ะนี่ตอนนี้ผู้หญิงเราตั้งการ์ดแล้วนะคะ
นะครับ ครับ
ฮุกได้แล้วนะคะอ่านะคะเพราะฉะนั้นถามดีกว่าค่ะเผื่อว่านุ่นเชื่อว่าหลายคนคงสนใจมากๆอยากจะมาเล่นมวยที่นี่
ครับ
ค่าใช้จ่ายหรือต้องอะไรยังไงบ้างอะคะครูคะ
โอ้ ณตรงนี้นะครับเนี่ยมันเป็น สถานที่ออกกำลังกายเป็นกิจกรรมของกทมเขาจัดมาให้
ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นครับแม้แต่บาทเดียวนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับในเรื่องมวยไทยนะครับ
อ๋อ อืมก็เลยไม่แปลกใจนะคะที่ว่ามีหลายคนมากๆที่มาเล่นมวยไทยที่นี่สุดท้ายอยากจะให้ครูป้อมเนี่ยฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านสักหน่อยค่ะ
ครับไม่แปลกใจ ครับ ครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับก็เวลาของเราก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสามทุ่มเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เอาที่สะดวกเวลาที่สมาชิกจำเป็นต้องมาก็อยากให้มาครับให้มาร่วมกิจกรรมมวยนะครับหรือว่ากิจกรรมหลายๆอย่าง
ค่ะ
ที่น้องนุ่นได้ไปเดินดูแล้วก็ สนใจอะไรนะครับก็เลือก ได้ทุกที่นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเน้นไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
อันนี้คือดีที่สุดเลยจริงๆนะคะมีทั้ง
ครับดีที่สุด
กิจกรรมกีฬาที่หลากหลายมากๆได้สุขภาพได้ความสนุกได้เพื่อนด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับได้มิตรภาพดีๆครับ
วันนี้ได้ครูใหม่ <laughs> ได้โค้ชคนใหม่โค้ชมวยของนุ่นเองนะคะต้องขอบพระคุณ
ครับ ครับผม ครับขอบพระคุณครับยินดีมากๆครับอ่ายินดีครับทุกคนนะครับ
ครูป้อมมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ <laughs> จริงๆ อย่างที่ครูป้อมบอกเลยนะคะว่าที่นี่ที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เนี่ยนะคะยังมีกิจกรรมอีกหลากหลายเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวตอนหน้าดีกว่านุ่นจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกิจกรรมกลางแจ้งของที่นี่กันบ้างบอกเลยว่าเด็ดจริงๆไม่อยากจะให้พลาดนะคะและเช่นเคยค่ะหากคุณผู้ชมอยากจะติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะรวมถึงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อไปได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะวันนี้นุ่นและครูป้อมลาไปพร้อมกับนวมมวยนี่แหละจะต้องไปฝึกกันต่อแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ